สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะในคลิปนี้เนาะ ล็อกกิ๊กก็จะเอา รวมเซียนของ10เซียนเนาะค่ะในคลิปนี้จะมีอยู่10เซียนเนาะ เซียนแรกก็จะเป็นของเซียนชนะเนาะค่ะในลาวพัฒนา นี่ของเซียนชนะ ของลุงทรง ของหลวงพี่แขก ค่อยๆเบิ่งกันไปเด้อค่ะในคลิปนี้อาจจะหลายเซียนแน่รวมเซียนเลขเด่นเนาะ แล้วก็ของอส่ง ดาดาพารวยค่ะของคุณดาดาแมวน้อยนำโชค ของแมวน้อยนำโชคผู้07แม่มารวยอน้อยนำโชคแล้วก็ของแต้วน้อยเนาะค่ะในคลิปนี้ กับ10เซียนกับ10แนวทาง ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้ง10เซียนหลายๆเนาะค่ะ10สำนักที่ให้มาวางทางช่อง กราบขอบคุณหลายๆแล้วก็ FC แฟนคลับที่รอคอยแล้วก็ติดตามอยู่ใครรอของใครในคลิปนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะ มารวมเซียนกันก่อน ค่ะก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางล็อกกี้ขอแก้ไขก่อนเนาะ ขอแก้ไขของบ่าวไทบ้านลงไปแล้ว <coughs> พอดีว่า เลขเพิ่นเลขเด่นสายวิ่งรูดเพิ่นมี2ตัวเนาะ ก็จะเป็น2เนาะค่ะเด่น9แล้วก็รองที่2เนาะ แอดเขียนให้บ่หมดต้องขออภัยหลายๆเพิ่นนั่นนะ <laughs> เพิ่นฝากมาถามมาบอกเพราะว่า แอดก็บ่เห็นอีหลีค่ะเพิ่นก็เขียนให้อยู่เขียนให้ชัดเจนอยู่ดอกแต่ว่าไปเห็นแต่ว่าเด่น9ก็เลยเขียนแต่เด่น9เอ้าก็เลยคิดว่าโอ้ อันบ่าวไทบ้านให้มาเด่น9ตัวเดียวว่าซั่นเพิ่นให้มา2ตัวเนาะมีเด่น9แล้วก็รอง2เนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดขอแก้ไขเนาะค่ะ สำหรับของบ่าวไทบ้านนะเน้นๆกับ92กับ95เนาะ92 95ตามต่อแคปหน้าจอเนาะ มาต่อของเซียนชนะค่ะใครที่รอคอยตัวเลข เลขเด่นของเพิ่นยังเดินดีอยู่เนาะยังเดินดีอยู่คืนวัน เมื่อคืนนี้ก็ยังเข้าตัวเด่นอยู่ค่ะ ตามต่อค่ะในงวดนี้ ตามต่อของเซียนชนะอาจจะไปไวไปเร็วแน่จักหน่อยเนาะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของเซียนชนะเนาะค่ะงวดนี้ให้เด่น3 6แล้วก็9 3 6 9ค่ะ2ตัวให้ที่36 39 56 59 69ค่ะ36 39 59 69เนาะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับของ เซียนชนะ ตามต่อ แคปหน้าจอเนาะ มาต่อของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงเข้าตัวเด่นเนาะ ให้เด่น8กับ5เข้าตัวเด่นที่5ค่ะ เด่นที่5ตัวรองจับคู่ให้ที่41หลุดไปเนาะ ให้41ออก15เฉียดไป1แต้มสำหรับของลุงทรง ตามต่อค่ะ แล้วก็ให้43ออก44เนาะเลขเบิ้ล ต่อวันศุกร์ค่ะสำหรับลาวพัฒนาของลุงทรงให้เด่นที่6รองที่0ค่ะสองตัวให้ที่01 02 05 62 64 68เน้นที่62 64 68แล้วก็05ค่ะกันที่76แล้วก็79สามตัวให้ที่462 564 508แคปหน้าจอเนาะ แนวทางของลุงทรงกับลาวพัฒนา สายวิ่งรูดเด่นที่6ค่ะสองตัวเน้นที่62 64 68แล้วก็05ค่ะ หน้าจอเนาะตามต่อค่ะของลุงทรงสำหรับสายเด่น สายวิ่งสายรูดสองตัวมาตัวยังไม่หลุดนะคะยังไม่หลุด ต่อที่หลวงพี่แขกค่ะงวดนี้ก็เข้าที่ตัวเด่นค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวเน้นเนาะตัวเน้นเน้นที่92เข้าเต็มๆค่ะตรงๆงวดนี้ เกือบปีค่ะเกือบมา แต่ยังไม่มาเนาะให้14แต่เสียดายค่ะให้14ออก15เนาะของหลวงพี่แขกเดินดีค่ะเลขเด่นก็ยังเดินดีของหลวงพี่แขก ต่องวดค่ะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดของหลวงพี่แขกเด่นบนล่างงวดนี้เด่น2กับ8ค่ะสองตัวให้ที่86 24 26 28เน้นที่86กับ24ค่ะ สามตัวให้ที่624 242แล้วก็224เนาะ เลข4ตัวให้ที่8624ของหลวงพี่แขก มีเลข3ตัว3หางเนาะงวดนี้แล้วก็เลข4ตัวหางเดียว สองตัวเน้นที่86กับ24ค่ะ ต่อที่อทรงค่ะของอทรงก็ยังไม่หลุดเนาะสายวิ่งสายรูดเข้าตัวเด่นค่ะเด่นที่1ให้ที่14ออก15เนาะเลข ตัวเน้นเพิ่น เกือบเข้าเกือบมาหลุดไปแต้มเดียวเขาเน้นๆนี่จังๆเลยเนาะค่ะของอทรง ตามต่อค่ะวันศุกร์ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้เด่น 8 ค่ะ รองที่ 9 สองตัวให้ที่ 81 82 83 91 92 93 กับ 74 ค่ะ เน้นที่ 81 82 83 แล้วก็ 74 เลขสามตัวให้ที่ 481 483 สี่ตัวให้ที่ 7481 แคปหน้าจอเนาะ ผู้ใดเป็น FC แฟนคลับของลุงทรง อ.ทรงเนาะค่ะ มาต่อของคุณดาดาค่ะ ดาดาพารวย เข้าตัวเด่นเนาะค่ะ ยังไม่แผ่วเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดตัวเด่นของดาดาพารวย ให้ 3443 ออกเลขเบิ้ลเนาะ 44 หลุดไปแต้มหนึ่งของคุณดาดา ตามต่อวันศุกร์ค่ะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ของดาดาพารวย สายวิ่งสายรูดเด่นที่ 8 กับ 9 ค่ะ เด่นที่ 8 กับ 9 สองตัวให้ที่ 89 98 78 แล้วก็ 87 นะคะ เน้นทั้งสี่หางเนาะ อันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมนะคะ เลขบ่หลายหางของดาดาพารวย เบิ้ลที่ 88 ค่ะ งวดนี้ติดเบิ้ลให้เนาะ เลขสามตัวหนึ่งหางมี 789 สี่ตัวให้ 87 89 ค่ะ แคปหน้าจอ ต่อที่ของแมวน้อยนำโชคค่ะ ของแมวน้อยนำโชค งวดนี้ให้เด่นที่ 4 เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ จับคู่ให้ที่ 41 ออก 15 หลุดไปหนึ่งแต้ม งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ มาทั้งบนทั้งล่าง เน้นๆ เจาะๆ ตรงๆ สุดยอดค่ะ มางวดนี้ก็ยังถือว่าเดินดี เลขเด่นยังบ่หลุดค่ะ เลขจับคู่ก็เฉียดไปหนึ่งแต้ม ตามต่อวันศุกร์ค่ะ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของแมวน้อยนำโชคเนาะค่ะ เด่นที่ 9 กับ 6 เด่น 9 กับ 6 สองตัวให้ที่ 95 97 98 36 46 26 เน้นที่ 95 98 46 26 ค่ะ สามตัวเน้น สามตัวมี 498 495 ค่ะ สองหางเนาะ เลขสามตัว สามตัว แคปหน้าจอค่ะ ของแมวน้อยนำโชค ต่อของปู่ 07 ค่ะ สำหรับของปู่ 07 งวดเมื่อวาน เมื่อวานนี่หลุดเนาะค่ะ ต้องขออภัยแทน FC แฟนคลับเนาะ 7 กับ 8 ไม่มาเนาะค่ะ งวดนี้ไปใหม่ตามต่อ ของปู่ 07 เพิ่งจะหลุดเนาะ สายเด่น สายวิ่ง สายรูด ลาวพัฒนาต่องวดค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้เด่น 4 ค่ะ รองที่ 3 สองตัวให้ที่ 35 36 37 45 46 47 55 56 57 เน้นที่ 45 46 47 ค่ะ ของปู่ 07 ของปู่ 07 ต่อที่แม่มารวยค่ะ ของแม่มารวย ของแม่มารวยก็หลุดเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ ตามต่อค่ะ และไปใหม่เนาะ เลขมีเข้ามีหลุด ของแม่มารวยหลุดไปสองงวดเนาะค่ะ งวดที่ก่อนหน้านั้นเข้าตัวเน้นอยู่เนาะ เออ เข้าตัวจับคู่ตรงๆ ค่ะ 62 วันพุธหลุดไปเนาะ ตามต่อวันศุกร์ค่ะ สำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดของแม่มารวย งวดนี้ให้เด่น 6 กับ 7 ค่ะ สองตัวให้ที่ 69 61 64 62 79 71 74 72 ค่ะ เน้นที่ 69 กับ 79 ค่ะ ของแม่มารวย แคปหน้าจอ ตามต่อค่ะ ของ อ.น้อยนำโชค ของ อ.น้อยนำโชคกะหลุดเนาะค่ะ ให้ 05 ออก 15 เนาะ หลุดหนึ่งแต้ม หลุดแต้มหนึ่ง ตามต่อค่ะ ไปใหม่ค่ะ สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของ อ.น้อยนำโชคเนาะค่ะ เด่นที่ 2 กับ 3 ค่ะ สองตัวให้ที่ 26 27 38 39 เน้นที่ 26 กับ 39 ค่ะ เบิ้ลที่ 33 กับ 22 สามตัวให้ที่ 326 32 238 กับ 239 ค่ะ เน้นที่ 239 เนาะ เลขสองตัวเน้นที่ 26 กับ 39 เด่นที่ 2 กับ 3 นะคะ ของ อ.น้อย ต่อด้วยแต้วน้อยเนาะค่ะ แต้วน้อย เพิ่นว่า โอ้ย เสียดายคัก เลขออกนำก้นค่ะ พี่น้องเอ้ย งวดคืนวันพุธบ่เข้าเนาะค่ะ หลุดไป งวดที่แล้ว วันที่ 22 วันจันทร์ที่ 22 ให้ตรงๆ ค่ะ 415 15 เข้าเน้นๆ เนาะ 415 เข้าตรงๆ เลขสามตัวเนาะ มาออกงวดนี้ <laughs> มาออกงวดนี้ ให้งวดที่ผ่านมาออกงวดนี้ค่ะ ของแต้วน้อย ยังหลุดสองงวดแล้วเนาะ ที่ผ่านมาเลขเด่นยังเดินดี แต่ว่าจับคู่เลขสองตัวยังไม่มาเนาะ เข้าเลขเด่น งวดนี้หลุดไปอีกหนึ่งงวด ตามต่อค่ะ สำหรับของแต้วน้อย ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่ 5 รองที่ 4 ค่ะ สามตัวให้ที่ 454 สองตัวให้ที่ 55 45 แล้วก็ 56 ค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอ คันผู้ใดมักผู้ใดชอบหลัก 5 หลัก 4 จัดไปค่ะ สำหรับแนวทางของแต้วน้อย หน้าจอเนาะ แล้วไปต่อ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกๆท่านที่มาวางทางช่องของล็อคกิ๊กเนาะ กราบขอบคุณหลายๆเด้อ แล้วก็ FC แฟนคลับที่ติดตาม ได้โชคได้ลาภนำก็ดีใจนำค่ะ ดีใจด้วย ดีใจจริงๆเนาะ อยากให้ FC ได้กันทุกผู้ทุกคนเนาะ แคปหน้าจอ มักผู้ใดชอบเซียนใดจัดไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาเนาะ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเด้อค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ